เอาละครับท่านผู้ชมนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoJo Channel นะท่านผู้ชมและวันนี้นะผมนะผมก็จะมาทำการเล่นแบบ Blox Fruits นะท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร กลับมาล่าค่าหัวนะท่านผู้ชม เป็นของมารีนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ ค่าหัวอยู่ที่ 3.6M นะผมนะซึ่งสมัยก่อนผมได้ทำการเล่นนะเล่นไปแบบจนขึ้น 3.6M เลยนะท่านผู้ชมซึ่ง แบบว่าผมก็ยัง อึ้งนะท่านผู้ชมว่าตัวเองขึ้นมา 3.6M ได้ไง ส่วน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยพวกหมัดพวกดาบอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมสิ่งที่ผมใช้นะฮะ ก็จะมีเป็นหมัด superhuman นะครับผมนะ mastery 600นะผมซึ่งผมได้ฟาร์มตันตั้งนานแล้ว ก็มีดาบเรนโกคุ mastery 360นะครับซึ่งยังไม่ตันเลย แล้วก็มี ธนู stick อุซบนะท่านผู้ชม ก็ซึ่งผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับผมนะผมฟาร์มเอาแค่ skill 2เท่านั้นนะครับซึ่งมัดไม่ใช่สิ mastery มันก็เลยอยู่แค่60โอเคต่อไปก็เป็น สิ่งที่มาคู่กันนะผมนะสำหรับสายดาบนะผมนะก็ต้องเป็นผลหนวดดำอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นผลที่สามารถเอาไว้จับได้ดีเลยนะผมนะ ก็คือ พวก skill 2แล้วก็ skill 4ไม่ใช่ skill 3นะท่านผู้ชมก็จะสามารถจับ ศัตรูได้นะฮะแล้วเราก็สามารถ combo ได้นะครับผมท่านผู้ชม โอเคสำหรับ สายที่ผมเล่นนะผมนะก็จะเป็นเมื่อกี้ก็ผมได้บอกไปแล้วนะผมนะก็จะเป็นสายดาบ นะผมนะ ดาบก็คืออันนี้นะท่านผู้ชมสีเขียวแล้วก็ผมได้ทำการอัพเลือดอัพ ค่าหมัดด้วยนะท่านผู้ชม จริงๆนะฮะซึ่ง Blox Fruits แบบนี้นะผมนะเวลตันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยผมก็ได้เขาเรียกว่าอะไร ขี้เกียจฟาร์มนะผมนะซึ่งผมไม่มีผลพระผมก็เลยไม่ได้ฟาร์มนะผมนะก็รอผลพระมาก่อนนะผมนะค่อยฟาร์ม เวลก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมนะ ถ้าที่ผมจำได้มันน่าจะต่างจากผู้เล่น เฮ้ยเดี๋ยวแค่300เองนะท่านผู้ชม ว้าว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  เฮ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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  เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้เลือดร้อนยัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมจะตาย ดูก่อน โอเคแล้วตัดไปตอนที่ผมแบบหนีพ้นแล้วนะท่านผู้ชม โอเคมาครับตอนนี้เราก็ได้หนีศัตรูจนมาอยู่ใน safe zone ที่เรียบร้อยนะครับผมนะเมื่อกี้ก็ไม่รู้ใครนะผมนะอยู่ดีๆมาเปิดผมเฉยเลยนะครับผมนะกำลังแบบคุยกับท่านผู้ชมนะอยู่ดีๆว้ามาเปิดใช้ผลแบบดำตกใจหมด โอเคนะผมนะต่อไปนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมใช้นะผมนะก็จะเป็นแว่นตาของโดฟามิงโก้นะท่านผู้ชมก็คืออันนี้นั่นเองนะผมนะ โอเคเราก็จะไปเริ่มล่ากันเลยนะท่านผู้ชมไปดูกันเลย let's go ไม่รู้จะตัดไปทำไมเฮ้ยคนเมื่อกี้ไปไหนเนี่ยโอเคตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วนะท่านผู้ชมก็คือชายที่อยู่ตรงนั้นเองนะฮะนู่นเขาอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นก็คือ 3M นะท่านผู้ชมมาดูกันว่าผมจะสู้ได้หรือไม่ลองหลอยเขาคืนวู้ skill เผาไม่นะใช้ skill ของผลมืดไปนะท่านผู้ชมโอ้เอ้ยทำไมผมจับเขาไม่ได้อะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ skill ว่าวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะเดี๋ยวแมงเข้าตาเดี๋ยวนะมีแมลงเข้าตาผมนะท่านผู้ชมโอ้เมื่อกี้เกือบตายสวนโอ้จะบอกนะว่าตายโอ้โหโอเคนะท่านผู้ชมมาใหม่นะผมขอแก้มือก่อนนะครับนี่โดนไปหนึ่ง combo อะไรก็ไม่รู้เพิ่งคิดสดเมื่อกี้เอ้ยหลบได้ไงเอื้ออย่าบอกนะว่าตายเดี๋ยวยังรอดยังรอดยังรอดปาดดาบโยรู้ไปเฮ้ยเขาใช้ skill เผาถ้าเขาใช้ skill เผาผมจับเขาไม่ได้นะท่านผู้ชมเราตอนนี้เราก็ทำการตู้ไปก่อน เลี่ยง สกิลโยรู้ สวนเอ้ย โอ้โห คือคนนี้ก็โหดเกิน เดี๋ยวนะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนะท่านผู้ชมผมขอทำการเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะครับเซิร์ฟนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชม โอเคมาครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับ โอเคใส่ฮาคิใส่แว่นอะไรให้เสร็จสิ้นก่อน อีกเพลงในเซิร์ฟนี้นะท่านผู้ชมก็จะมี 12M อยู่ด้วยนะผมนะซึ่งค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับคนนี้ แล้วก็มีอีก 7M นะ แล้วก็มี 4M นะครับท่านผู้ชมก็คือ คุณผู้หญิงคนนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะตึงเลยนะฮะมาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้ไหม ที่ทำการเปลี่ยนพื้นที่ไป ดูเหมือนว่าเขาจะสู้กันบนนั้นนะ โอเคผมขอสู้กับ 4M ก่อนเลยแล้วกัน 4M ก็อยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมหรือว่าเขาจะสู้กันเรารอให้เขาสู้กันเสร็จก่อนไหมเอ้ยเขามาด้วยกันนี่หว่า เดี๋ยวนะ เขามาด้วยกันหรือ 7M โดนลุมหรือ น่าจะใช่นะท่านผู้ชม นั่นใช่จริงด้วย ล็อก แต่โดนไปหนึ่ง combo หนึ่ง combo หนึ่ง combo ผมขอเอา 4M ก่อนนะท่านผู้ชมซึ่งเขาลุมกันนะฮะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ผมโดนอะไรตาย นี่จับได้แล้ว เฮ้ย มีฮาคิเหรอต่อด้วยนี่ มานะ นี่เลย เดี๋ยว เปิดฮาคิฮาคิสามารถกันพวกหมัดได้นะท่านผู้ชมกันได้แค่บาง skill ปาไปโดนหนึ่งดอก เฮ้ย skill หมด ไม่นะ ไม่น่าโดนแช่แข็ง นี่สามารถหลบได้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคนน้ำแข็งมันโกงนะท่านผู้ชมถ้าเราโดนแช่ ไม่ จะตาย นี่โดนไปหนึ่งดอก โดนหมัดไปหนึ่งดอก เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะผมนะถ้าเราเล่นบนอากาศ จับไม่ นะ ยังไม่ตายเป็นคิวว่าวเหรอ ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไง ข้าพิศาไฟ เฮ้ยเมื่อกี้เขา เฮ้ยมีคนมาช่วยเหรอมีคนมาแจมไม่หาลุงเอื้อตาย โอเคนะผมนะท่านผู้ชมก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะ ซึ่งคลิปนี้นะผมนะผมได้ทำการเสียค่าหัวมาเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะตาย ผมเสียค่าหัวมาเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมแต่มันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ แต่ว่าผมก็ยังเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมไม่หัวร้อนไม่อะไรนะผมนะซึ่งที่ผมหัวร้อนหรือว่าพูดคำหยาบอะไรไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม